สวัสดีครับทุกคน วันนี้เช้านี้ก็ออกมา ชมวิวนะ ตอนเย็น แหม บรรยากาศโคตรดี วันนี้ก็คงไม่หนาวเท่าไหร่นะทุกคนได้ยินกันไหมเนี่ย ดูข้างบน หมอกนี่ทะมึนเลย ไม่ได้นอนที่ช่องเย็นนะทุกคน ผมวันนี้นอนขุนน้ำเย็นก็ โอเคเพราะข้างบนมันเต็มนะ ต้องจองมาอะไรอย่างเงี้ย ผมนี่สุดยอด
ผมก็แวบขอตัวจากสมาชิกข้างล่างนะครับ เพื่อที่จะ ขึ้นไปดูที่ช่องเย็นก่อนว่าบรรยากาศเช้าๆเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ คือบรรยากาศมันดีมากเลยนะทุกคน อารมณ์เย็นอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยขับรถเพลินๆ เราก็ไม่คิดนะ ว่ามันอากาศมันจะดีอย่างนี้ ตอนแรกคิดว่ามันจะหนาวกว่านี้ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย พอไปถึงแล้วก็เอ้ยเราก็แปลกใจนะว่า มันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ผมคิด ตอนแรกผมคิดว่ามันคงจะเป็นป่าแล้วแบบ คนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเจ้าหน้าที่เขาก็จัดการดูแลเป็นสัดเป็นส่วนดีนะทุกคน คือไม่หนาแน่นจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยแวะถ่ายรูปมาแวบหนึ่งให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ข้างบนนี้เขาก็มีร้านค้าสวัสดิการนะทุกคน แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาจะทำเหมือนห้องพัก ข้างบนไว้ให้ประมาณ 5-6 ห้องอ่ะ ทุกคนลองติดต่อสอบถามดูนะ ถ้าสนใจหรือว่าอยากจะกางเต็นท์เขาก็จะมีเต็นท์ให้บริการนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วอีกเรื่องนึงที่ขึ้นชื่อของช่องเย็นก็คือตัวคุ้นนะทุกคน คือตัวคุ้นผมก็ไม่รู้ว่าลักษณะมันตัวยังไง ผมก็ไม่เคยเจอ ผมลงไปนอนที่ขุนน้ำเย็นก็ไม่เจอนะว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ตามที่อาการเขาเล่าเหมือนก็จะว่ามันก็จะเป็นตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมากัดมาอะไรเราอะไรอย่างเงี้ย ใครที่แพ้ก็จะระคายเคืองหน่อยอะไรประมาณเนี้ยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวมันเป็นยังไง ผมก็ไม่ได้สังเกตเพราะว่า เราอยู่กับธรรมชาติจนแบบจนลืมอะอะไรอย่างเงี้ย ผมก็แบบถ่ายรูปขี่รถเล่นอะไรอย่างเงี้ย แป๊บเดียวทุกคนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าข้างล่างทีมงานอีกส่วนหนึ่งที่ผมได้ทำความรู้จักไปเขาก็อาจจะรอผมก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลย กลับก่อนดีกว่า นะ เผื่อเขาจะไม่ต้องรอนาน เผื่อไปเก็บของนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแวะลงไป เนี่ยครับ พี่เขากำลังทำอาหารเช้ากันอยู่พอดีเลยนะทุกคน คือดีมากก็จะเป็นข้าวต้มตอนเช้า ผมก็จัดการเรียบอะไรอย่างเงี้ย มีอะไรนู่นนี่นั่นก็ได้ห่อ กินข้าว สรุปว่ามื้อนี้ผมก็สบายไปอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องหากับข้าว กินเพราะมีคนทำให้กินมีทั้งไข่กระทะอะไร แล้วเราก็จะมารวมแก๊งกันเพื่อที่จะกลับ แล้วก็แวะขึ้นไปดูช่องเย็นกันใหม่อีกทีหนึ่งนะทุกคน นี่ ก็จะมีรถ CB 500X ADV X รถผมแล้วก็ CB 650 คันนี้เป็นของ น้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ขับนี่ พี่คนนี้ก็ขับซูซูกิมาจากกรุงเทพเหมือนกัน เป็นเพื่อนๆกันหมดนะครับแก๊งนี้ มีแต่ผมคนเดียวแหละที่เข้าไปอยู่กับแก๊งเขาอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็ใจดีให้ผมอยู่ในแก๊งด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แวะถ่ายรูปกันแล้วก็มีพี่อีกคนหนึ่งนะครับที่ ชื่อพี่เบิร์ดนะครับแล้วก็เขาแบบว่าถ่ายรูปมุมต่างๆของเราอะไรอย่างเงี้ยคือดีมากๆเลยผมแบบโอ้โหประทับใจสุดๆนะ แล้วก็ไปต่อนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพแบบ รวมกันหน่อยอะไรเงี้ยจังหวัดตากมันก็จะถูกแยกกันนะทุกคนคือเขตพรมแดนระหว่างตากกับแพงเพชรอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราได้ถ่ายรูปว่าเอ้ยเขตกั้นมันสิ้นสุดตรงนี้นะอันนี้คือมันคือยอดเขาสูงที่สุดที่แบ่งกัน อะไรประมาณเนี้ยนะครับก็ให้ทุกคนได้ถ่ายรูปทุกคนก็จะมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้ก่อนกลับอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าเฮ้ยดีป่ะอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็ลองดูนะครับคือ ช่องเย็นก็ยังเป็นที่ที่ น่าเที่ยวอยู่น่าขึ้นมาพักแรมอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีโอกาสก็ มาลอง ขึ้นมาพักกันดูนะครับ ทางสมาชิกแก๊งนี้เขาก็ รวมกันแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะครับ ส่วนผมก็ เดินดูห่างๆอย่างห่วงๆส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะครับเป็นจุดชมวิว ผมไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรนะ ลืมถ่ายป้ายมาด้วยตอนนั้นอ่ะมันเป็นสองที่อ่ะแต่ที่ตรงนี้ก็สวยอะไรอย่างเงี้ยขากลับ ก็ได้แวบถ่ายแล้วก็จะมีเป็นเนินเล็กๆให้เราได้ขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนอะไรอย่างเงี้ย นี่อะไรครับคนจุดชมวิว ก็สวยดีนะครับโชคดีด้วยอย่างวันนั้นก็คนไม่ค่อยเยอะมากนะทุกคน แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบนะคือถ่ายรูปทุกคนก็จะรู้จักมารยาทกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใครได้รูปก็ขยับเข้าขยับออกอะไรอย่างเงี้ยผัดกันถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็จะเป็นเนินเล็กๆที่เราจะไปถ่ายรูปหมู่รวมกันนะทุกคน นี่เห็นนะคนก็พร้อมช่างภาพเขาก็เตรียมตัวผมก็อ่ะ snap หน่อย ตามมารยาท นี่เป็นยังไงทุกคนก็มาจอดแวะแล้วเราก็จะไปเดินทางต่อนะครับ สวยแล้วมาอีกนี่คือกิ่วกระทิงนี่ก็จะเป็นจุดแวะสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะ
ต่อด้วยกิ่วกระทิงครับผม
มุฟไปอีกที่หนึ่งคือน้ำตกคลองลานนะทุกคนนี่เราก็จะมาแวะ กิ่วกระทิงคือ ก็จะเป็นที่ที่ เหมือนเอาไว้ดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าก็จะมีคนน่าจะมีคนมาเยอะนะเอาไว้ดูเนี่ยมันจะมีมุมนี้แหละเนี่ยมุมนี้เล็กๆเนี่ยขึ้นพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าอ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด
เฝ้าดูพระอาทิตย์ขึ้นใช่ครับ
Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับทุกคนสวัสดีครับ